ท่านรู้หรือไม่
ท่านรู้หรือไม่หูฟัง True Wireless ดีๆ
ไม่ได้มีแค่ AirPods
Yeah. Yeah. Big dog status. Yeah. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette. Yeah, ride around the city with a stick all black. Don't try with a stoker, we ain't with all that. Yeah.
สวัสดีครับผมเช็ค
สวัสดีครับ
425 Audio ครับ
ผมกุ๊ก 425 Audio ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำหูฟัง True Wireless สำหรับ iPhone 12 กันนะครับผม หลายคนได้ทำการ Pre-order iPhone 12 กันไปแล้วก็น่าจะได้รับเครื่องกันแล้วนะผมว่าวันที่คลิปออกไปแล้วนะครับผม แต่อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าiPhone 12 เนี่ยไม่มีแถมหูฟัง EarPods มาให้ครับในกล่อง
ครับ
คือเขาไม่ได้แถมหูฟังมาในกล่อง
แล้ววันนี้พี่มีอะไรมานำเสนอบ้างครับพี่
ก็วันนี้นะครับผมได้ไปทำการรวบรวมหูฟัง True Wireless จากร้าน 425 นะครับที่เรามั่นใจว่า ใช้ดีกับ iPhone 12 ไม่แพ้ AirPods อีกทั้งยังมีราคาที่คุ้มค่ากว่า ให้เสียงที่ดีกว่า ใส่ออกกำลังกายได้ดีกว่าสำหรับคุยโทรศัพท์ที่ดีกว่าในราคาที่คุ้มค่ากว่าครับคุณเช็ค
ขี้โม้ปะเนี่ยพี่
ครับ ไม่ขี้โม้เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วโอเคครับผม
ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
ครับก็อย่างที่หลายคนทราบดีนะครับว่าหูฟัง True Wireless ที่ใช้งานได้ดีที่สุดกับ iPhone 12 นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากตระกูลหูฟังตระกูล AirPods นะครับผมซึ่งได้แก่ AirPods Pro
เอาAirPods Pro นี่ครับ AirPods Pro
<laughs> โดนหลอกโดนหลอก นี่ AirPods Pro นะครับผมต่อไปเป็น AirPods 2 ครับผมต่อไปก็เป็นหูฟังสายออกกำลังกาย
ตัวที่ 2 AirPods 2 ครับ
Beat Power Beat Pro นะครับผม
ครับ Beat Power Beat Pro นะครับ
ซึ่งใน3ตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมภายในเนี่ยมันใช้ชิป Apple H1 นะครับผมซึ่งมันเป็นชิปสัญญาณที่ทำงานร่วมกับอุปกรณ์ที่รันระบบ iOS ได้ดีนะครับผม
ซึ่งทาง Apple เนี่ยเขาดีไซน์มาโดยเฉพาะครับ
ใช่เพื่อให้มันใช้งานกับระบบ iOS เนี่ยได้
เสถียร
มีเสถียรภาพมากที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะใช้ดู
ครับ
YouTube
อ่าฮะ
ดู Netflix หรือว่าเล่นเกม PUBG อะไรเนี่ยมันแบบมันแทบไม่มีปัญหาเรื่องการ delay เลย
ผมว่ามันเจ๋งตั้งแต่เรื่องการเชื่อมต่อตั้งแต่แรกนะ
ใช่ใช่แบบว่าเปิดฝาปุ๊บแล้วแบบ
แล้วแม่งมี pop-up
pop up ขึ้นมานะ
เด้งขึ้นมาโคตรเทพเลย
โคตรเทพเลย
โคตรชอบเลย
หรูหรามากๆเลยแต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเจ้าหูฟัง3ตัวนี้มีราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับผมซึ่งอยู่ประมาณเกือบหมื่นเลยเนาะ
อือฮึ ใช่ ซึ่งผมอ่ะจับต้องไม่ได้
ใช่ ใช่ผมก็เหมือนกัน นะครับผม
<laughs> เราก็เลยไปหาหูฟังทางเลือกมาให้ครับ
ใช่ครับผมจุดประสงค์ที่เราเลือกหูฟังทางเลือกมาให้ท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือท่านผู้ชมอาจต้องการหูฟังที่แบบว่าหูฟังที่เสียงดีกว่า AirPods ในราคาที่จับต้องได้
อ่าฮะ
หรือบางคนเนี่ยที่แบบว่าชอบใส่หูฟังออกกำลังกายเนี่ย
อ่าฮะ
AirPods หรือ Beats Power Beats Pro เนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าอยากได้ราคาที่มันถูกกว่า
ใช่ ใช่
ใช่หรือว่าอยากได้ตัวที่มันแบบเท่ๆไปเลยแบบพรีเมียมแบบสุดๆใช้ยาวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่กันน้ำได้เยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืม อืม อ่าฮะ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยไหมพี่
เริ่มที่ตัวแรกเลยเอาเป็นตัวไหนดี
ถ้าเกิด ผมชอบ AirPods Pro อย่างเงี้ยแต่ผมแบบมีกำลังไม่ถึงอ่ะ EarFun Air Pro
EarFun Air Pro นะครับผมตัวนี้นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับคุณเช็ค
อืม ครับ
แล้วก็ขายดีมากๆอย่างล้นหลามแล้วก็มี
อืม
feedback มาจากคุณลูกค้าด้วยว่าเป็นหูฟัง True Wireless ไม่ราคาไม่เกิน 3,000 ใช่ไหม
ใช่ที่แบบคุ้มค่าที่สุดในคลาสอะไรเงี้ย
ที่แบบ อ๋อนั่นแหละแล้วเขาบอกว่าไมโครโฟนเนี่ยเท่มากๆนะครับผมซึ่ง ภายในของมันเนี่ยติดตั้งไมโครโฟนมาถึง 6 ตัวนะครับผมแบ่งเป็นข้างละ
ครับ
3 ใช่ไหมคุณเช็คใช่ครับผมซึ่ง
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะได้ดูคลิปวิดีโอรีวิว EarFun Air Pro ไปแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้มีการทดสอบ เรื่องของไมโครโฟนใช่ไหมซึ่งคุณเช็คเป็นคน
ครับ ไปผมไปทดสอบเองที่ข้างถนนเลยแบบการตัดเสียงรบกวนขณะคุยโทรศัพท์เนี่ยโหมดตัดเสียงรบกวนขณะฟังเพลงเรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยมีครบเหมือน
ใช่
AirPods Pro เลยครับ
ใช่แล้วเรื่องคุยโทรศัพท์นี่เป็นไงเห็นว่าไปทดสอบริมถนนมาด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ การตัดเสียงพวกเสียงรถยนต์เสียงท่อรถดังๆอะไรเงี้ยผมว่าทำได้เกินแบบ30-40%ขึ้นไป
คือแบบเงียบเลย
อืม ไม่ถึงกับเงียบครับแต่ลดลงมา
ลดมาได้แล้วคือเอาง่ายๆคือหูฟัง True Wireless ในราคาไม่เกิน 3,000 เนี่ยตัวเนี้ยคือไมค์ดีสุดใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่
นะครับผมก็นอกจากที่ไมโครโฟนมันดีแล้วนะครับผมภายในเนี่ยมันยังมีระบบตัดเสียงรอบข้าง
ครับ ใช่
Active Noise Cancelling นะครับผมที่จะช่วยให้เราเนี่ยใส่หูฟังแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยตัดเสียงรอบข้างทิ้งไปนะครับผมส่งผลให้เราแบบ
ครับ ใช่
ใส่หูฟังได้เงียบ
อือฮึ
ก็คือแบบเสพ
ใช่
เพลงดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น
สามารถโฟกัสพวกย่านเสียงเบสเสียงรายละเอียดเพลงอ่ะได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่เพราะว่าเวลาฟังเพลงแล้วแบบ background สงัดสงัดแบบไม่มีเสียงรบกวนเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเบสชัดขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็หลายคนบอกว่าซุ้มเสียงตัวเนี้ย ดีมากนะครับผมก็คือโทนมันจะออกรู้สึกโทนจะออก
อือฮึ
V shape ใช่ไหม
V shape นะมันเป็น
ซึ่ง
คือเป็นนุ่มๆแต่ว่ายังชัดอยู่
ก็คือเสียงเบสเนี่ยมาเต็มว่างั้น
อ่า มาเต็มแน่น
มาเต็มแน่น deep bass
มา
มาแล้วกลางจะค่อนข้างโปร่งๆใช่ไหมเท่าที่ผมฟังนะใช่แล้วก็มีรายละเอียดของเสียงแหลมก็ค่อนข้างที่จะกุ้งกุ้งกิ้งพอสมควร
กลางโปร่งครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่แบบว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะสำหรับ
คุ้มค่าในราคา3,000 บาทครับ
ใช่สำหรับที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครหาหูฟัง True Wireless ที่แบบว่าคุยไมค์ดีๆเทพๆในราคาไม่เกิน 3,000 แบบจับต้องได้เนี่ยที่แบบคุยแบบได้แบบระดับน้องๆ AirPods Pro เลยอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยตัวเนี้ย น่าโดนมากๆครับผม
อ่า ไปตัวอื่นดีกว่าไป สมมุติว่าถ้าเป็นใกล้เคียง AirPods 2นะพี่
ใกล้เคียง AirPods 2เหรอ
AirPods 2อ่ะมันเป็นจุดเด่นเขามันเป็น earbud ที่แบบใส่สบายของเรามี
earbud ใช่ไหม earbud ตัวนี้ดีกว่า
จัดไปแนะนำเขาไป
ตัวนี้คือ SoundPEAts 2 Air 2 นะครับผมเป็นรุ่นต่อยอดความสำเร็จจาก
อ่าฮะ
SoundPEAts 2 Air
ครับ
นะครับผมรุ่นที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจุดเด่นเป็นยังไงครับคุณเช็ค
เอาอย่างแรกเลยคือราคา budget แต่คุณภาพเนี้ยบมากครับ เท่าที่ผมเคยลองสัมผัสมาเนี่ยคือตั้งแต่เรื่องวัสดุผิวกล่องหรือว่าดีไซน์ตัวหูฟังเนี่ยมันแบบ มันดูแพงเกินราคา
แล้วมันเป็นทรง earbud ด้วยคือแบบหลายคนนี่แบบว่าตามหาหูฟัง
เป็นใช่
earbud ราคาจับต้องได้แล้วแบบใช้มีการใช้งานแบบดีๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตัวเนี้ยน่าสนใจมากครับผมตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันล่าสุดครับผม
อ่า ใช่ 5.2 ครับ
โอ้โหสุดยอดเรียกว่าก็เท่าที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยก็เป็นไงครับผม
อัตราหน่วง ดุเดือดมากคือแบบอัตราหน่วงต่ำมากครับเล่นเกม delay น้อย ดูคลิปพวก YouTube Netflix อะไรอย่างเงี้ยดูได้สบายๆบางคลิปไม่รู้สึกว่า delay เลย
แล้วก็เห็นว่ามีไมค์ติดมาด้วย2 ตัว 2ตัวต่อข้าง
อ่าฮะใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นไมค์4ตัวนะครับผมแบ่งเป็น 2ตัวต่อข้างก็คือเรื่องคุยโทรศัพท์เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยคือแบบคุยดีเลยสำหรับหูฟังงบพันต้นๆนะครับผมใช่ผมมองว่าเจ้า
อ่าฮะ อ่า ใช่
SoundPEAts 2 Air ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าเน้นใช้หูฟังแบบการใช้งานทั่วไปนะครับผม
ครับ จริงๆ SoundPEAts 2 Air เขาคุยดีมาตั้งแต่เจนแรกแล้วและอันเนี้ยคุยดียิ่งขึ้นครับ
ใช่ ใช่ถือว่าคุยดีคุยไมโครโฟนแบบว่าคุยโทรศัพท์ดีขึ้นมากกว่ารุ่นแรกแบบพอสมควรเลยนะ
ครับ ใช่เช่นกันถ้าเกิดสถานที่ indoor แบบนี้คุยได้สบาย
แล้วว่าแล้วริมถนนใหญ่อะอย่าง
ครับ
outdoor อะไรเงี้ยเจอแบบ
มันคุยได้นะแต่คุยยากขึ้นมาหน่อย
ก็คือ
ผมว่าต้องใช้ระดับเสียงที่ดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่สะดวกในการแบบเปล่งเสียงดังๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือพวกปลายสายก็ยังได้ยินเสียงรถเสียงลารอบๆตัวเราอยู่แต่ว่ามันก็ยังแบบว่ารักษา
ใช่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  ยังพอไปได้อยู่
ยังมันก็ยังรักษาแบบระดับเสียงพูดของเราได้ชัดเจนอยู่ก็คือปลายสายยังพอฟังเรารู้เรื่อง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคแบบนี้นี่เองก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็ดูดีไซน์ของมันเนี่ย
อ่า
เหมือน AirPods 2 มากๆใช่บอกว่าถ้าเกิดใส่ดูนะดูใส่แล้ว
ใช่ ใช่ ดูเผินๆน่ะคือเนียนๆไปได้เลย
ใช่ใส่หรูเหมือน AirPods
สวยเลยครับ
Pro เลยซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเท่านั้น
ใช่ไปตัวต่อไปเลยไหมครับพี่
ขอเป็นหูฟังเสียงดีมั่งดีกว่า
เสียงดีเหรอ
ต่อไปนะครับผมเป็น Air by m p o w X 5.1J นะครับผมซึ่งตัวนี้มีราคาค่าตัวเท่าไหร่ครับคุณเช็ค
ไม่เกิน2,000 บาทครับ
ไม่เกิน 2,000 เท่านั้น จุดเด่นมันคือ
เสียงครับก็คือหูฟังตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการรายละเอียดเสียงดีๆคือต้องการ character เสียงแบบคล้ายหูฟังมีสายนะครับย่านเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมีความฟังเต็มอิ่มคล้ายหูฟังมีสายผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากที่สุดแล้วนะครับซึ่งย่านเสียงเบสของเขาเนี่ย มีความ Impact ที่ใหญ่ชัดมากตัวนี้
ถ้าเกิดว่าเทียบกับ M-Power M5 นะครับผม
เขารุ่นนี้เขาพัฒนามาจาก M5
อ๋อ
ใช่ คือตัว M5 เนี่ยย่านเบสอ่ะแน่นจริง แต่บางทียังมีความรู้สึกแบบ ออกมาแบบเบลอทำให้ย่านอื่นเบลอไปด้วยแบบทับ
อ๋อรู้สึกว่ามัน
แต่ตัวเนี้ย ใหญ่แต่ว่ายังโปร่ง
อ๋อ
ก็คือแบบใหญ่โปร่งทำให้แบบย่านกลางเสียงร้องหรือเสียงชิ้นดนตรีอื่นๆเนี่ยยังฟังได้คมชัดอยู่
ใหญ่ ใช่ใช่เหมือนกับว่าเจ้า Air by M X 5.1J เนี่ยเขาจูนเสียงเบสมาให้แบบมันลุกเราน้อยลงเพื่อที่จะชูรายละเอียดของเสียงร้องแล้วก็เสียงย่านแหลมให้มากขึ้น
อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
ให้ว่าเท่าที่ผมลองฟังเทียบกับ M-Power M5 นะครับผมก็เจ้า
อือฮึ
Air by M Power X 5.1J เนี่ยจะให้โทนเสียงที่ นำเสนอในเรื่องของความที่แบบเนื้อเสียงที่แบบฟังสะอาด
ใช่ ฟังได้เคลียร์มากยิ่งขึ้นกว่าตัว
ฟังสะอาด ใช่
M5 ครับ
ใช่ ในขณะที่แบบเขายังแบบว่ารักษาระดับของเสียงเบสเนี่ยเอาไว้ให้ได้อย่างดีเลยนะครับ
อือฮึ
ถึงหัวเบสอาจจะไม่ได้ฟังดูมีเนื้อมีหนังเท่า
ใช่
M5 แต่ว่าเบสของเขาเนี่ยยังฟังแน่นเหมือนเดิม
ใช่
นะครับผมซึ่ง
ยังคง character ชื่อแบรนด์เขาอยู่ M Power ก็คือย่อมาจากแบบ
ใช่
Power อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
ส่วนย่านกลางเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าทำได้คมชัดเลยนะแบบให้เสียงที่เป็นธรรมชาติอย่างเสียงร้องของผู้ชายแซมสมิธหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ผมชอบฟังเพลงแบบสากล เพลงร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่ เราเคยใช้แบบว่าใช้เพลง test เสียงย่านกลางเนี่ยก็เป็นพวกของเพลง Green Day ของ
อ่ะ
เพลง American Idiot
อ่ะ
ใช่ที่แบบว่าเอาไว้ฟังแบบพวกเสียง body กีตาร์เสียงกีตาร์แตกๆเนี่ยซึ่งฟังตัวเนี้ยก็แบบว่าดูมีเนื้อมีหนังมากเลยนะแบบว่า
อ่าฮะ อย่างเสียงอย่างพวกเพลงอย่างนั้นน่ะ
อืม
ถ้าสังเกตดีๆอะเสียงกีตาร์แพนซ้ายขวาอย่างเงี้ยคือมิติของตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะแบบแยกออกมาอยู่แบบ
ใช่แบบว่าฟังชัดแบบซ้ายขวาเลยแบบฟังแบบ
ใช่ ช่วยให้ stereo image อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเวทีเสียง
มันสมดุล
ทำให้แบบกว้างแล้วฟังโปร่งมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในขณะที่เรายังได้รายละเอียดของเสียงย่านกลางแล้วก็เสียงย่านร้องที่แบบ
ใช่
ฟังแบบชัดเจนแบบว่าไม่มีเสียงย่านใดย่านหนึ่งมากบกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับอืม
แล้วก็เสียงย่านแหลมเป็นไงครับผม
ถ้ากินเดย์ของพี่นะ
อืม
ทองหลงทองเหลืองฉาบแฉอะไรอย่างเงี้ย มา
เนียนหู
ชัดแต่เนียนใช่
เนียนชัดแต่เนียน
ชัดแต่เนียน
คือมันเสียงย่านแหลมของเจ้า Air by M House X 5.1J เนี่ยจะค่อนข้างที่จะออกไปทางโทน bright สว่าง
ใช่ครับใช่
นะครับผมโดยที่แบบว่ารายละเอียดเนี่ยยังออกแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอยู่
อือฮึแต่ไม่ถึงกับติด
นะครับผม
color จนแบบใสกลิ้งอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม ใช่ยังให้โทนที่แบบดูเป็นธรรมชาติอยู่มันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นครับ
ใช่ใช่ ก็เรียกได้ว่างบ2,000ตัวนี้เสียงดีสุด
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าใครกำลังหาหูฟัง True Wireless ที่
อือฮึ
มีงบจำกัดแต่อยากเน้นฟังเพลงอะไรเงี้ยแบบหรือว่าท่านเป็นคนที่แบบรักการฟังเพลงแบบว่าชอบหูฟังที่แบบ
ใช่ครับ
ให้เสียงดีๆแบบว่าใช้ฟังเพลงในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยตัวนี้ให้เสียงเกินราคามากๆเลย
อืม ครับ
นะครับผมเอาใจ
อันนี้
gaming gamer มั่งอะ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับผมอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าหูฟังตระกูล AirPods เนี่ยจะมีข้อดีที่ เวลาเราเล่นเกม PUBG
อ่าฮะ
เออแทบไม่ delay เลยครับคุณเชคใช่
เออ
แต่ว่าก็อย่างที่เราบอกก็คือราคามันค่อนข้างสูงใช่
แพง
แต่ว่าสำหรับคนที่แบบมีงบที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผมเราก็มีตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่านะครับผม
ครับ
นั่นก็คือ Razer Hammerhead นะครับผม Razer Hammerhead นะครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่มีจุดเด่นเรื่องของระบบ game mode นะครับผม ระบบ game mode คืออะไร
อือฮึ
ระบบ game mode นะครับก็คือระบบที่เขาจะหูฟังเนี่ยจะชดเชยเสียงเนี่ยมันมีตรงกับภาพมากยิ่งขึ้น
เรียกได้ว่า
นะครับผม
delay น้อยนั่นเองนะครับ
delay น้อยมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปหูฟัง รวมหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมใช่ใช่
คลิปทดสอบที่พี่ทำใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เราวัดกันออกมาว่าหูฟังตัวไหนเนี่ยแบบเปิด game mode ปุ๊บแล้วเนี่ยมัน delay กี่ millisec อะไรเงี้ยครับผมซึ่งตัวเนี้ยที่เท่าที่เราทดสอบมาตัวเนี้ยเสถียรที่สุดแล้วกับทุกเกมนะครับผม
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะเกม PUBG Free Fire หรือว่า Call of Duty Mobile นะครับตัวนี้นะครับเมื่อเปิดระบบ game mode กับ iOS แล้วนะครับผมให้ค่า delay ตอนเล่นเกมที่น้อยพอๆกับ AirPods เลยนะครับผมอีกทั้งยังมีราคาที่ คุ้มค่ากว่าจับต้องได้มากกว่า
อืม
AirPods อยู่หลายเท่าเลยนะครับตัวนี้รู้สึกจะไม่เกิน
อ่าฮะ
3,000
โอ้โห
ใช่
คุ้มค่า
แล้วเหมือนกับว่าร้านเราเนี่ยขายราคาถูกด้วยใช่เราตอนนี้ราคา
ครับ นี่แอบขายแอบขายนิดนึง
ใช่ใช่
<laughs>
<laughs> นิดหน่อย อีกทั้งเนี่ยดีไซน์ของมันเนี่ยยังมีดีไซน์เป็นแบบ earbud ด้วย
อืม
หลายคนเนี่ยชอบ earbud มากๆนะครับเพราะว่ามันใส่สบายมากๆนะครับผม
ผมเองชอบ earbud
ใช่คุณเชคเนี่ยเขาชอบ earbud มากๆนะครับผม <laughs> ก็ด้วยดีไซน์เป็น earbud แล้วนะครับผมก็แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนเนี่ยดีด้วยนะครับผมเท่าที่ผมทดสอบคุยทั้งโทรศัพท์แล้วก็คุยในเกมเนี่ยก็ให้เสียงคุยที่ค่อนข้างคมชัดนะครับผมก็คือแบบ
ครับ อือฮึ อือหือ
ใส่
นอกจากเล่นเกม delay น้อย
อืม
คุยก็ชัดอีกเออ
อืม ใช่
อ่ามีอะไรอีกอาใส่สบายอีก
ใส่สบายใส่สบาย
เออ
โอเคสำหรับคนที่หาหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมนะครับผมแต่ว่ามีกำลังไม่พอที่จะซื้อ AirPods Pro นะครับ แล้วก็อยากได้หูฟังที่
อือฮึ
delay เสียงน้อยๆ น้องๆ AirPods ตัวนี้ครับผม
ตัวต่อไปถ้าเกิดแบบเทียบกับ Power Beat Pro เน้น
Power Beat
Power Beat Pro เนี่ยเขาจะเน้นการออกกำลังกายเป็นหลักนะครับ
ครับผม ซึ่งรุ่นนี้มีมาตรฐานการรับรองที่ระดับ
ใช่
IPX4 นะเท่าที่ผมจะรู้เท่าที่ผมบอก
อ่าใช่ใช่
ซึ่งถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากได้ตัวเลือกที่สุดกว่านี้แบบเน้นจบใช้ยาวนะครับผมอาจจะมีราคาแพงนิดนึง
ครับ อือฮึ
แต่ว่าผมว่าเจ็บแต่จบนะครับผมส่วนผมจะนำ
อือหือ เฮ้ยโหเจ็บแต่จบว่ะ
<laughs> ใช่เจ็บแต่จบจริงเพราะว่าตัวนี้เลยครับผม
อ่ะจัดไป
Klipsch T52 True Wireless Sport McLaren นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็อยู่จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่า
อืม
AirPods Pro แล้วก็ Beats Power Beat Pro อยู่พอสมควรเลย ซึ่งตัวเนี้ย เป็นการร่วมมือกันระหว่าง 2 บริษัทใหญ่นะครับ นั่นก็คือบริษัทเครื่องเสียงจากสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับผมแล้วก็บริษัท รถซูเปอร์คาร์จากอังกฤษนะครับผมแมคลาเรนนะครับผมซึ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม Klipsch T52 True Wireless Sport McLaren Edition นะครับผมจุดเด่นของมันก็คือ มันเป็นหูฟัง True Wireless สำหรับการออกกำลังกายที่ เท่าที่ผมลองใช้นะอึดมากๆครับผม
เฮ้ยอะไรอึด
ฮะไม่หูฟังอึดสิ
แบตอึดเหรอแบตอึดอ่ะ
ใช่จุดเด่นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ผมจะขยับให้ดู เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าระบบmoisture
อะไร
removal system นะครับผมนี่เคยเห็นไหมครับผม
พี่แปลให้เขาฟังด้วย
อ๋อต้องแปลด้วย
มอยเจอร์อะไรไม่รู้
<laughs> อะไร moisture
ยายาสระผมเปล่าวะหรืออะไรวะเนี่ย
โอเค ไอ้ระบบmoisture removal system นะครับหรือว่าระบบดูดซับความชื้นของหูฟังนะครับผมซึ่งหูฟัง
อ่า
True Wireless หลายๆตัวเนี่ยหลังจากที่แบบเราใส่วิ่งแล้วเนี่ยมันก็แบบเราก็จะเช็ดหูฟังให้แห้งใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยเราเช็ดแห้งไม่สนิทนะครับผมก็เป็นที่มาที่แบบว่าทาง
ครับผม อ่า
Klipsch เนี่ยได้คิดค้นระบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ
อืม
ดูดซับความชื้นใช่มันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความชื้นสะสมบนหูฟังเนี่ยมันจะช่วยให้อายุขัยการใช้งานของมันเนี่ยยาวนานขึ้นนะครับผม
ดูดความชื้นนั่นเอง ครับ ครับ
ก็ที่ผมบอกว่าเจ็บแต่จบมันเพราะอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าหูฟัง
อ๋อ
True Wireless ที่แบบว่าใช้เราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะแบบว่าความชื้นที่มันสะสมเนี่ยมันจะช่วยเร่ง
ครับผม
ให้หูฟังเนี่ยมันเสื่อมอายุขัยเร็วขึ้น
แล้วเรื่องการสวมใส่เป็นไงบ้างอะพี่ผมเห็นมันมีเนี่ยเป็นเหมือน
นะครับผม
ear fin มาให้เนี่ย
ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น
อ่า
ear ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมตรงนี้มันเรียกว่า ear wings นะครับผมหรือ
อ๋อ ear wing เหรอไม่ใช่
ว่า
ear fin เหรอ
ear wing บางเจ้าก็เรียกว่า ear fin
อ่า
ใช่แต่ว่ามันการทำงานมันก็เหมือนกันนะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยเสริมความกระชับนะครับผมเวลาเราใส่หูฟังเข้าไปนะครับผมเนี่ยนะครับผมมันจะช่วยเกี่ยว
อือฮึ
หูฟัง
เกี่ยวไปด้านบนขึ้น
ใช่เหมือนช่วยล็อกหูฟังว่า
ให้มันฟิตยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ มันจะมีประโยชน์มากเวลาเราแบบเราต้องใส่ออกกำลังกายที่มันต้องออกท่าทางเยอะๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ประมาณนี้เราใส่วิ่งแล้วหูฟังมันจะไม่หลุด
ครับ
นะครับผม
แล้วพวกมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างงี้อยู่ระดับไหนพี่อันนี้
ตัวนี้นะครับผมให้มาตรฐาน IPX rating มาสูงมากๆนะครับผมก็คือ IP67 นะครับผมก็คือกันฝุ่นระดับ
โอ้
6 แล้วก็กันน้ำระดับ
อ่า
7 นะครับผมซึ่งรองรับกับ
อ่าฮะ
เหงื่อทุกเบอร์ไม่ว่าใครจะเหงื่อออกเยอะ น้อยอะไรก็ตามคือใส่แล้วไม่ต้องกลัวว่าหูฟังจะเป็นอะไรไปนะครับผมคือตัวนี้
อ่า ก็เรียกว่าโดดเด่นกว่า Powerbeats Pro แล้วนะครับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น
ใช่เรื่องการกันน้ำนี้เนาะค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
ไว้ใจได้มากกว่าแล้วก็อุ่นใจมากกว่านะครับผม
ครับ
ก็คือ ใช่ครับมันเป็นหูฟัง True Wireless ออกกำลังกายที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากทีเดียว
โอเคแล้วพวกการใช้งานทั่วไปเหรอพี่พวก
นะครับผม
ดูคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงเสียงเป็นไงบ้าง
ก็เท่าที่ผมทดสอบดู YouTube กับ Netflix กับ iPhone นะครับผมหรือว่า iPhone 12 เนี่ย
อืม
ก็ ดูได้ครับผมก็คือไม่พบว่ามีอาการ delay อะไรนะครับผมก็คือแบบแทบจะรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่ามัน
อ่าฮะ
delay เลยอะครับผม
อืมก็คือถ้าไม่จับผิดก็ไม่รู้สึกว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเจ้า Klipsch T5 True Wireless McLaren Edition เนี่ยมันเหมาะกับเป็นหูฟัง True Wireless แล้วก็ใช้งานทั่วไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใครที่แบบชอบอะไรหรูๆแล้วแบบใช้กับเอาไปเดินถือใช้กับ
อ่าฮะ
iPhone 12 เนี่ยมัน
รอๆเลยครับ
หล่อๆเลยประมาณนั้นใช่มีอีก 2 ตัวนะครับผมที่ ไม่มีของตัวอย่าง
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่เราอยากนำเสนอนั่นก็คือ
ไม่อยู่ตรงนี้ แต่เราอยากเสนอ Sony WF-1000 XM3 ครับผม
โอ้โหตัวนี้แม่
insert ขึ้นหน่อยครับผม
ตรึง
insert น่าจะขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นหูฟัง True Wireless ที่ค่อนข้างออกมานานมากแล้วนะแต่ว่า
แต่ชื่อเสียงยังอยู่
ยังอยู่ นะครับผมยังมีคนบอกยังได้รับความนิยมอยู่นะครับผมซึ่งจุดเด่นของมันก็คือระบบตัดเสียงรอบข้าง
อ่า ใช่ครับ
Active Noise Cancelling ที่ดีที่สุดแล้วในตลาดตอนนี้นะครับ
อ่า อ่า
ในตลาดในสนามของหูฟัง True Wireless นะครับผม
ครับ
ก็เจ้าตัวนี้มันมีชิปประมวลผลเสียงนะครับ QN1E นะครับ ซึ่งไอชิปตัวนี้มันจะช่วย ประมวลผลเสียงตัดเสียงรอบข้าง ช่วยเสริม
อ่า
ระบบเสียงภายในหูฟังของ
ครับ
Sony WF-1000 XM3 เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมอีกทั้งเนี่ยไอเจ้าหูฟังตัวนี้มันยังให้เสียงที่ค่อนข้างฟังดีด้วยนะครับผม
อืม ก็คือฟังเพลงดีด้วย
ฟังเพลงดีผมว่าเสียงเทพเลย
รายละเอียดเสียงดี อ่า
ใช่เพราะว่า ถ้าที่ผมลองฟังเทียบกับ Sennheiser Momentum แล้วนะ
เอ้ยโมเมนตัมรุ่นนั้นมันโอ้ยมันตัวท็อปเลยไม่ใช่เหรอเรื่องเสียงอ่ะ
ฮะ ใช่แต่ตัวนี้ใครใครตอนนี้แฟนคลับเยอะมากนะครับผม Sennheiser Momentum นี่ใครๆก็บอก
ฮะ
<laughs> แต่ว่าที่ผมเคยลองฟังเทียบอยู่ครั้งหนึ่งครับผม Sony WF-1000 XM3 กับ Sennheiser Momentum นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบทั้งสองตัวเลย
อืม อืม
นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องฟังเพลงเรื่อง
อ่าฮะ
Active Noise Cancelling เนี่ยผมให้
อ่า
Sony WF-1000 XM3 ดีที่สุดนะครับผม
ครับ
ใช่แต่ว่าแล้วก็ราคาตอนนี้นะครับผมเหลือไม่ถึง
ไม่ถึง6,000
6,000 ด้วยซ้ำนะครับผมร้านเราขายอยู่ประมาณ
อืม
5,000 กว่าบาทเองนะครับผมจากราคาเต็ม
ใช่ฮะ
8,990 บาทนะครับผม
อืมโหจำโคตรแม่นเลย
ใช่
<laughs>
ก็นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้หูฟัง True Wireless ที่ตัดเสียงรอบข้างดีๆ เสียงแบบเทพๆเลยนะครับผม
อ่า
Sony WF-1000 XM3 นะครับผมเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับ
มีหูฟังอีกตัวหนึ่งครับคุณเช็ค
ครับ
ครับผมที่เป็น
นี่มันตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันเยอะจังวะ
<laughs> ก็เป็นตัวเนี่ยเป็นตัวหูเป็นหูฟัง True Wireless ลูกผสมนะครับผมก็คือเป็นหูฟัง
ครับ
True Wireless ตัดเสียงรอบข้างด้วย
ต่อเสียงรอบข้าง
ใส่ออกกำลังกายด้วย
อ่า
นั่นก็คือ Sony WF SP 800N นะครับผม
อือหือ
ตัวนี้นะครับผมเป็นหูฟัง True Wireless ของ Sony ในลายของสปอร์ตนะครับผมในลายของหูฟังสปอร์ตหูฟัง True Wireless Sport นะครับผมก็คือมีจุดเด่นที่เป็นหูฟังออกกำลังกายที่ตัดเสียงรอบข้างได้
ครับ อ่า
ก็คือเดี๋ยวคุณเช็คเนี่ยค่อนข้างที่จะไปฟิตเนสบ่อยใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
เออ
เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนไปบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วครับ
<laughs> ไป อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาครับ
อ๋อเหรอครับผม
อ่า
ก็เวลาคุณเช็คจำตอนที่แบบคุณเช็คไปฟิตเนสได้ไหม
จำได้ครับ
คือเวลาแบบคุณเช็คแบบใส่หูฟังฟังเพลง แล้วก็วิ่งบนลู่วิ่งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
บางทีแบบว่าต้องไปเจอกับเสียงของเครื่องออกกำลังกายรอบๆตัวเข้ามากวนตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม อืมเสียงของพวกเจ๊ข้างๆอะไรเงี้ยบางทีเสียงดัง
ใช่ใช่ เสียงเรื่องยก weight
อืม
หรือฟิตเนสเปิดเพลงที่เราไม่ชอบ
อ่า
ก็ Sony WFX SP 800N นะครับผมเป็นหูฟังออกกำลังกายที่ตัดเสียงรอบข้างได้นะครับผมก็คือจุดเด่นของมันก็คือมีระบบ Digital Active Noise Cancelling นะครับผมก็คือเวลาเราใส่ออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับผม
อืม
ก็จะช่วยให้เราออกกำลังกายแบบมีสมาธิมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขาเอามาทำมาเอาใจสำหรับคนที่แบบอยากออกกำลังกายในฟิตเนสแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
แล้วการกันเหงื่อเป็นไงพี่มันมาตรฐาน
กันเหงื่อในระดับ IP55 ครับผมก็คือสมมติว่าใส่ออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ยได้สบายมากๆเลย
อืม อ่าฮะอ่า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  อ่า
นะครับผมอีกทั้งยังกันฝุ่นได้ด้วยนะครับผมและอีกทั้งยังมีแอปพลิเคชัน
ครับ อือฮึ
Sony Headphone รองรับแอปพลิเคชัน Sony Headphone ด้วยครับผมก็คือสามารถใช้ปรับ
ครับ
EQ เสียงปรับ
อืม
Adaptive Sound คือฟีเจอร์ในนั้นเนี่ยเหมือนกับตัว WF1000 XM3 เลย
อ่าฮะ
ก็คือเป็นหูฟังที่เหมาะกับคนที่แบบอยากได้หูฟัง ออกกำลังกายสำหรับใส่ในฟิตเนสแบบตัดเสียงรอบข้างแบบว่า
อืม ครับ
ไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนมากวนตัวเพลงอะไรเงี้ยครับผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้
อือฮึ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหูฟัง True Wireless ที่ผมแล้วก็เช็คนะครับผมหยิบขึ้นมานำเสนอกันนะครับผม
ครับ
ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านหาหูฟัง True Wireless ที่ทำงานร่วมกับ
อืม
iPhone 12 หรืออุปกรณ์ที่รันระบบ iOS ที่ดีที่สุดนะครับผม
แนะนำไปที่ไหนครับ
แนะนำไปที่ AirPods Pro เลยนะครับผมตระกูล AirPods AirPods 2 Beats Power Beats Pro เนี่ยนะครับผมก็คือแบบเป็นหูฟังที่
อ่าตระกูล AirPods เลยนะครับ อ่าฮะ เชื่อมต่อกับ iOS ได้เสถียรที่สุดแล้ว
ใช่
อ่า
นะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มองหาทางเลือก
ครับ
หูฟัง True Wireless นอกจาก AirPods Pro แล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นตัวที่เราได้หยิบยกขึ้นมาแนะนำขึ้นมานะครับผมสุดท้ายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมพร้อมทั้งกดกระดิ่งที่
อืม
ช่อง 425 degree นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านชอบคอนเทนต์แล้วก็รีวิวมันๆแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะ
แล้วเพื่อกันไม่ให้พลาดคลิปรีวิวดีๆจากพวกเรานะ
ใช่ ใช่ครับผมก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
อืม ครับใครที่สนใจสั่งซื้อหูฟังเหล่านี้นะครับก็เชิญได้เลยครับที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ
ได้ของชัวร์